สวัสดีจ้ะทุกคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะ วันนี้จะพาเข้าป่าไปดูหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็หน่อไม้จ้ะ ก็จะถ่ายบรรยากาศรอบบ้านให้ดูก่อนจ้ะว่าเป็นยังไง รอบบ้านสวยงามมากดอกกุหลาบ บานเต็มเลยจ้ะดูนี่จ้ะโอ้โห อันนี้เป็นกุหลาบที่คนเข้าป่าไปด้วยกันเอามาชำจ้ะ2-3 ปีแล้วจ้ะเนี่ยจ้ะ ดูออกดอกเต็มเลยจ้ะ มีแต่ดอกงามๆดู ดอกเบลอเบล่าสวยมากจ้ะ นี่จ้ะ งามจ้ะเต็มเลยจ้ะเนี่ยจ้ะปีนี้ออกดอกเต็มเลย ขนาดฝนไม่ตกไม่ได้รดน้ำอะไรนะจ๊ะเนี่ยออก เต็มเลยจ้ะ อัปเดตสวนหน้าบ้านให้ดูจ้ะ ภูมิใจเสนอ นี่เป็นมะเดื่อพันธุ์ซูซี่ ปีนี้ปีที่3จ้ะยังไม่มีลูกให้เลย แล้วก็นี่เป็น มะเดื่อพันธุ์พิซิว ปีที่แล้วมาชำจ้ะอันนี้เป็นมะเดื่อที่ซื้อมา นี่จ้ะ ลูกเบลอ ดูจ้ะนี่ก็เป็นมะเดื่อพันธุ์ที่ซื้อมาเหมือนกันจ้ะ ติดลูกลูกเดียวเอง นี่จ้ะ ติดลูกลูกเดียว อันนี้ก็ซื้อมาเมื่อปีที่แล้วจ้ะไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร อันนี้พันธุ์เดนมาร์ก อันนี้พันธุ์อิรักกี้ กำลังจะโตจ้ะนี่จ้ะ อันนี้เป็นสวนหน้าบ้านจ้ะ อันนี้ก็ดอกลาเวนเดอร์เต็มเลยจ้ะ เราหันไปดู ชอบกินมะเดื่อจ้ะคนเข้าป่าฝรั่งคนเข้าป่าไปด้วยกันชอบกินมะเดื่อ ก็เลยเอาหาพันธุ์ทุกพันธุ์มาปลูกจ้ะ พันธุ์ไหนไม่รู้แหละไปขอเขามามั่งอันนี้ตอนเองจ้ะตอนแล้วก็เอามา นี่เป็นปีที่5แล้วยังไม่มีลูกเลยจ้ะ นี่ซื้อมา ได้3 ปี 4 ปีปีนี้จ้ะ ดูลูกเต็มเลยจ้ะ ใครไม่มีหาซื้อมาปลูกนะจ๊ะมันแก้โรคทุกโรคได้จ้ะโรคเบาหวานโรคหัวใจ มะเดื่อฝรั่งหวานจ้ะ แต่ ไม่เป็นน้ำตาลมันเป็น อร่อยจ้ะนี่จ้ะดอกไม้ดอกกุหลาบของคนเข้าป่าไปด้วยกันดูนี่จ้ะดูต้นนี้มันออกมาเดียวพลึบ พลึบมาก แล้วก็หอมมากจ้ะ พอมันพลึบแล้วมันก็ไม่มีให้คนเข้าป่าไปด้วยกัน อันนี้ก็เหมือนกันจ้ะสองต้นเนี่ยพลึบ อันนี้ต้นบานเย็นจ้ะแต่ไม่หอม พลึบ แล้วนี่ก็ ขาวตองของเรา คนเข้าป่าไปด้วยกันชอบกินจ้ะแต่เขาอยู่ในแดดมากเขาก็เป็นสีสวยเป็นไม้ประดับได้จ้ะ สีสวยมาก อันนี้ก็คะน้าฝรั่ง ของอินเดีย ขอเขามาปลูก เอาเม็ดพันธุ์ไว้เยอะแยะเลยจ้ะ นี่จ้ะสีเหลืองๆลายๆเนี่ย ขาวตองภูขาวจ้ะ กินอร่อยจ้ะจิ้มน้ำพริกมันแก้โรคจ้ะเป็นสารต้านมีสารต้านอนุมูลอิสระชะลอความแก่จ้ะใครไม่มีหาซื้อมาปลูกจ้ะ นี่จ้ะ นี่ก็อีกสีหนึ่ง ต้นเนี้ย พออ่อนสีส้ม พอแก่ เป็นอย่างนี้ แก่มากเป็นสีชมพู สวย แล้วนี่ก็สีชมพูอ่อนๆจ้ะกำลังเต็มเลยจ้ะ เต็ม บานแล้วก็เป็นอย่างนี้จ้ะ นี่อันนี้ส่วนหน้าบ้าน รถคนเข้าป่าไปด้วยกันเอาไปทำงานทุกวัน นี่ก็กุหลาบ สีแดงอมขาว ยังไม่ออกจ้ะ อันนี้สีชมพู อมเหลือง สวยมากจ้ะดอกดูนะจ้ะ เต็มเลยจ้ะ เต็ม กำลังงามเลยจ้ะ อันนี้ สีแดงแดงกระดาษจ้ะสีแดง สวยจ้ะเนี่ยจ้ะ เนี่ย แดดออกมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ไปงานไทยได้กะเพราควายมา กระถางหนึ่งปลูกจ้ะจะรอดตายจะรอดหนาวไหมเนี่ยหนาวมากจ้ะยังไม่ร้อนเลยกลางวันร้อน อันนี้ก็เป็นอีก ขาวตองภูขาว มีชมพูเวียดนามเอามาปลูกในกระถาง ขึ้นเต็มเลยนะจ๊ะ ดูดอกนี้ เบลเลอร์เทอร์จ้ะ เนี่ยสีเขาสวยมากก็ชอบจ้ะ ว่าจะตัดไปปลูกที่เมืองไทย ตอนกลับไปบ้าน แดดส่อง อันนี้ก็เป็นสวนหญ้าหลังบ้านจ้ะ ลองส่องตรงนี้ นี่จ้ะ ดอกเต็มเลยจ้ะ ยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็เอามาอัปเดตให้ดูแค่นี้เลยจ้ะ จะไปเอาจักรยานเลยจ้ะ จะไปหาหน่อไม้ ยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ ขอให้ FC ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนจ้ะ สวัสดีจ้ะ